สวัสดีค่ะมาอยู่กับเกม The Underscore ภาคอะไรอะ ภาคอะไรอะ ภาคอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ <laughs> ลืมตลอดภาคนี้ นะครับ ก็จะอยู่ในภาค IV นะครับ เป็น IV IV คือ Word เป็นภาค 4 นะครับ ภาค 4 ของ The Elder Scrolls นะครับ ก็จะมีผมได้เล่นมาแล้ว โธ่ไอ้มังกรเพกซ่าโอมังเกผมไม่โซ นะครับ ก็เล่นประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ cast เกมนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ cast ไม่รีวิวนะครับ ไม่รีวิวเกมนี้ เพราะว่าไม่ค่อยชอบรีวิวเกม ผมไม่อยากรีวิวเกมเนี้ย จริงก็อยากรีวิวนะ แต่ว่ามัน ไม่ได้อะรีวิวว่ามันคอมดับอะ ที่คอมดับคือภาค3นะครับปลอนนะคะ นะครับ นะครับ ก็จะอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ ไอ้ป้าที่เผลอคุยครับ เผลอคุยแล้วมันได้ตังค์ไปเลยครับ โอ้โคตรอนาถนะครับ ก็นี่คือชมหน้าของดราก้อนบอลนะครับ ผมตั้งชื่อแบบนั้นอะ ซึ่งนี่นะครับจะเป็นไอเทม ที่ไปโดมาจากชาวบ้านครับ <laughs> อันนี้ที่สังเกตในมือก็คือเป็นแบบว่าของคนอื่นน่ะ แต่มันไม่เห็นมีใครสนใจผมก็เลยโดมาซะเลย ซึ่งอาวุธก็มีตามนี้ครับ เยอะแยะมากๆ <laughs> แค่สังเกตได้ตัวตรงนี้ไม่ใช่ของคนอื่นทั้งนั้นเลย ส่วนนี้ก็มาของคนอื่น อันนี้คือผมฆ่าคนนั้นมาแล้วอ่ะ ไม่ใช่คนนั้นช่างมันเถอะ ซึ่งผมก็มีเท่านี้ไอเทม pick lock เยอะเอ่ย pick lock ก็จะมีประมาณ36 อัน นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไม pick lock แม่งน้อยจังวะ อ๋อ จำรู้ละทำไม pick lock มันน้อย รู้สึกว่าจะมีตัวหนึ่งครับที่มี pick lock ตั้ง30 กว่าอันน่ะ โหโคตรสุดยอด
Do you need something?
แต่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่นี้ จงดูตัวละครของข้า โอเค โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย โอเค นี่โฉมหน้าของ ชุดนี้เป็นชุดของ assassin นะครับที่ขั้น เอ๊ะ
It's you. Herminia Cinna, amateur scholar of the ancient elves, dabbler in the arcane.
เอาเนี่ย มาคุย ช่างแม่งเถอะ สิ่ง ที่ผมคิดได้อย่างแรกคือ
Good day.
ชี้ที่เจ้าหมอนี่ แล้วก็ คิวแม่ง เกี่ยวเชี่ยกู <laughs> ท่าตายอย่างเท่ ใครเห็นบ้างวะ โอเคไม่มีใครเห็น ดูคิง นี่มีกุญแจบ้านด้วย แล้วก็เงิน แต่จะไม่มีใครเห็นนะคะภาคนี้ ถ้าเป็นภาคก่อนนี่ใครไม่มีใครเห็นนะโดของปุ๊บมันมากันทั้งบ้านเลย
Please show your respect.
นี่ ไอ้นี่มันไอ้เคน เจ้าเคน คิวไปก็เท่าอ้าวตายด้วยเหรอ อ้าวนึกว่าไอ้นั่น โอ้ เฮ้ย arrow ตั้ง6โอ้ arrow 6เอ้ยแต่อันนี้เท่กว่าเว้ย กูว่ากูเอาอันนี้ดีกว่า แม่งเท่กว่าตั้งเยอะ โอ้มี5อันดีเก็บ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่า ไอ้ท่านมาจากไหน ก็มาจากไอ้เจ้าหมอนี่แหละ โอเค โอ้ เท่ดี เซตในตำนาน เยส เจอใคร ตัวละครตัวนี้วิ่งเร็วจริงๆ เป็นเหมือนภาคก่อนเวลาวิ่งนี่ช้ามาก นะครับ The Elder Scrolls ภาค 3 นี่เป็นอะไรที่ รู้สึกว่าจะภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
What is it? State your business.
ไม่ได้
Farewell, citizen.
มาถามกับกูแบบนี้ คิวชาวบ้านเนี่ย ยูเดด มีอะไรบ้าง นั่นไงว่ามันต้องมี ไม่มีไม่ได้ตัวของแบบนี้มันมีตัวประจำอ่ะ นะมีเงินด้วย คือตอนเข้าเมืองอ่ะเสียเงินไปฟรีๆอ่ะ มีเข้า จู่ๆเข้าเมืองถือดาบแบบเนี้ยถือดาบเข้าเมืองปุ๊บ มันมีคำสั่งบอกว่าเข้าคุก ต่อสู้และเสียเงิน ผมเลยตอบเสียเงินเพราะมันการไม่อยากต่อสู้และคิดไม่ชอบเข้าคุกด้วยเป็นเข้าคุกนี่โคตรสุดยอดเลย
Yes.
มาดาม
Isn't Tertius a dreamboat?
ไปตายซะพี่
Good day.
ก็เจ๊ไม่ได้ละ อยากตายนะใช่ไหม อยากตายนะใช่ไหม เรียบร้อย สติแตก มีประตูแจบ้านด้วย เอ๊ะมีใครเห็นป่ะไม่มีเด็ก มีคนคุยกัน มีคนคุยกันแถวนี้ ไม่ได้ละ
Moored up in the waterfront district.
โอ้
The Marie.
เข้าไปหน่อยแล้วกัน
It's a galleon, I think.
แล้วทำไมเราวิ่งตลอดเวลาเลยเนี่ย เข้าไปมันเป็นไรเปล่าวะเนี่ย
My name is
หน้าตานี่ ไม่ไหวละ
Take care.
เห็นมาหลายคนไม่น่าตาทุเรศมาก โอ้โห ชื่อ เอนำหน้าไม่ได้ เอนำหน้าต้องตายทุกคน โอ้ skill ที่ให้ชุบ ที่ให้คีย์บ้านนะ โอเค หายกดคีย์ค้างอะ เจ้าของบ้านไม่อยู่ ไม่เหลือ เวลาเจ้าของบ้านไม่อยู่นี่มันไม่เหลือทุกคนอะ เจ้าของบ้านมาตายไปแล้ว เก็บอะไรก็เก็บไปได้เลย โอ้โห อะไร โอ้โห หนักเกิน